พี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้
มากินข้าว
ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
มาแล้วมาแล้ว
ว่า เป็นของมีค่า คนจนอดอยาก
โอเคพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าคร
บ้านหนักหนาสังสารมารดา
บ
เด็กตาดำดำต่อ
เดี๋ยว แจ๋วเลย
เอาใส่ละพี่เอไอพี่อาร์มที่ใส่ดับ
มาพี่เอ็มพี่อาร์มกำลังมา
มากินมาขยับ
เดี๋ยวย่างหมูรอบ
แม่อาจารย์
เอากัน
ดึกไปอีก
อุ้ยไปเฝ้าใครนี่แหละ
เอามาย่างนี่เลยนะ
หัวมันไงเขา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวย่างหลัง
หาดอกไม้ไหว้เอา
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจฉันเจ้าของบ้านเพิ่นว่า
เออก็ต้องได้ย่างกับเตาก็อยู่น้ำเราเนาะแม่กุ้งเนาะกับแม่กุ้งคนเป็นตาหักเนาะทานก็อยู่
เออบอบอบอ
นะ
นี่
ไป
พี่ต้น
ว่าแม่นบอก
สนอกไปสนี่เขาฝากเฝือเขาต้องมีเงินค่าฝอกค่าฝากเนี่ยอีหยังอันนี้
เพื่อ เอาแล้ว
บอแต่นี่เนี่ยทานไปหาซื้อมาก่อนบ่มีทาน
เอาผู้ใด
บ่มี
เย็นเดียวไปเลยวะ
ไปซื้อตัวในบ้านนี่มี
ตอนตีแกแล้วตอนแกมาถึง
มา
ปืนอยู่ใส่ไปสิไปหาให้เจ้าอยู่นั่น
อีกนาทีหนึ่งก่อน
ได้เอาถาดมาไหม ฝากซื้อถาดหน่อย
มาขอนุ่น
เออ
ไปโอเคลูก
แม่เบียร์พี่
ไปพี่เอ็มไปมา
อาร์ต
ครับผม
นั่งกินข้าวกับเขา
เอาคือย่างท่าน่าจะยายายกุ้งยา
กับลูกกับเมียนี่ดีๆดอกกับผู้อื่น
บ่ลำบาก
สนามบักเตยเต็มกล่องกูอันงานตอนนี้เตยสนามมึงเต็มกล่องกูอันงาน
ใส่กล้องเจ้า โอ้
เอาฝากพี่น้องครับวันนี้ เราทำการแสดงอยู่สามแยกหนองพระองค์อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์
มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
แล้วก็วันที่สิบแปดนี่ของซิงเกิลใหม่ของมิวรัชดาพรเนาะฝากพี่น้องน้ำครับ
เขาน้ำเพิ่นดอกมื้อเนี่ย ป๊าป๊า
ครับ
เทั้งบาปเทั้งคิดฮอด
ปัด กลุ่มปิดครับกลุ่มปิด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 
ขยับหน่อย
กูปิดแต่ละเมินโชว์บ่
เอาก็ตอนนี้ก็เพิ่นปิดให้เพิ่นก่อน
อันนี้บ่เอาดอก
ครับสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสามวันสามร้อยสี่สิบบาท
นะนะ นั่นล่ะกลุ่มปิดครับ
เอา
แต่นี่เลยเทั้งบาปเทั้งคิดฮอดเด้เนี่ย
ของเฮา ขอบคุณอะไรครับผม
พ่อฮักของยิงอะ
บ่คือฮอดไผตอนนี้
อันนี้พ่อฮักของยิงอีกคนนึงพ่อกุ้ง
เดี๋ยวไปซื้อให้
อย่ามาว่าหักข่อยทอง
เดี๋ยวเราไปซื้อให้
ข่อยเมื่อยลัดลัดเลยนี่
เดี๋ยวไปซื้อให้
พ่อกุ้ง
เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่
เป็นทั้งพ่อเป็นทั้ง
เป็นพ่อ
เป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อแล้ว
เป็นทั้งแพ้เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเป็นทั้งแพ้
เป็นทั้งแบรนด์
เป็นทั้งแพ้เป็นทั้ง
ในบอมีคน
หม้อเออเป็นทั้งแพ้เป็นทั้งหม้อเออถึงแล้วเออพอพางมาว่าเป็นแม่เออ
เออ เอา โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสนิทอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ฝรั่งก็คือเอาจานนั้น
เหลือเล่าได้ไหม
รอดปะ
อันนี้เริ่มเริ่มตั้งตั้งแต่กี่โมง
เนี่ยเว้ยหน้าบัวรับเลยจริงๆนะ
แต่อีตัวที่เนาะ
หน้าที่แรกที่สุดที่บัวรับเลย
แดดบ่
นั่งก่อนนั่งก่อน นี่นะเรียงไว้ได้นะมือหนึ่งนะพรุ่งนี้อีกนะเสียดายผมไม่ใช่ใกล้นะสองสองก่อน
สำคัญกับมือนี่ละ
เออสองก่อน
บ่
เอาคือว่าบ่ไก่
ไม่
เอาก็ว่าจะรู้
วันเนี้ย
ใกล้ยังไง
วันเนี้ยไม่เท่าไหร่เออพรุ่งพรุ่ง
พอดี
เอามีหมองประจำบ่เนี่ย
นี้ไม่เท่าไหร่
นั่งนั่งก็ได้
เพราะพรุ่งนี้เป็นทางตรงทางเรียบ
เสรภูมิอะ
แม่มือนี้มันขึ้นเขา
แต่เมื่อวานเนี่ยที่มาวันเนี้ยก็คือทางนี้
หมองเก่าเนาะ สิบ่ต้องได้หากัน เออ
เงียบกว่าเรื่องซื้อมันอะ
มันก็เลยช้า
หนึ่งสองสามเป็นหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไปหาซักเสืออยู่
หนึ่งสองสามดีกว่า
โอ้ยครับโอ้เด็กไม่ได้นั่นเนาะ
อืม
เจ้าไปน้ำบ่เนี่ย
บ่แมนมันคอยบ่อะไรอันนั้นมันต้องหาโมงมันต้อง
เจ้าไปน้ำบ่ เจ้าไปน้ำบ่
นะครับ
นี่ถอยบังเงาะอะ
ป้าป้า
รอพี่รีสอร์ท
ไม่สอนไหน
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้สอนเลย
ใครบ้างไม่ลุงรถดิ
สามร้อย
มองน้ำเพื่อนเป็นเอฟซีเขา
ต้องไป
เจ้าของอะเป็น
สบายเลย
เจ้าของแกเป็นเยป้านี่
ซื้อมาจากเก้าสิบเก้าบาท
รับไปเบิ่งงานอยู่นี่
เฮ้ยนี่ไงใครอีกไหมเนี่ย
ประเด็นเนี่ยทั่วสามร้อย
เดียวไงจากสองร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่นะ
เอา
ตัวอยู่หัน
เราเจอกงไหม
อ๋อเห็นก็มีเสียงผมเสียงแมนแมนแมนเสียงเสียง
โอ้ขอบคุณครับผมเวลาผมก็คือสามทุ่ม
เออ
มันกลิ่น
ก็เคลียร์ทุกอย่างได้หมดอาบน้ำอะไรขึ้นรถกินข้าวแล้วก็นอน
เสียงพี่จีเจ้าพี่จีแล้ววะ
เตียงกลมมันบ่ยุบไหม
มันนอนน้ำเราบ่ได้ว่ามัน
เตียงกลมมันแข็งดีแต่ว่าเตียงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันยุ่มโพด
เตียงสี่เหลี่ยมไม่เท่าไหร่เตียงเจอเตียงหกเหลี่ยม
หาแบบเวทีบ่มีสิหาแบบเวทีอันเนี้ยเวทีมวย
โอ้ คือว่าบอกอยู่บุรีรัมย์กี่มีหอดขายยังก่อน
โอ้มื้อนี้แห่งย่านได้ยินเสียงออกหากัน
มีหอดเตียงแบบโอ้เข้าไปนอนกันแหละ
เอาพุละอัน
สายชน
ไปเสียเวลาเต้นพอโจนะเอาแมวมาจะใส่
โอ้ยตกใจเบิด
โอ้ยแบบแม่วิลี เวทีหน้าใหม่
มันแมวอยู่มัน
ก็ตกใจก็ตกใจแทนแม่บีเลยไหม
นั่นก็ลุก
ไปจ่ายเงินเคาน์เตอร์อันสิไปเอาอันพามาจำคืนแก้วกาแฟน่ะปิววีวีอยู่ มันขาถุงอยู่ย่างเข้าไปเห็นแล้วเบรกจึ๊กเลยแบบหัวใจตุ๊บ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 มันเป็นแมว มันเป็นขาวๆว่าแม่นขนมันไหม
ยัน ยันแมวแมนบอ
มัน
เซ็ตกูแบบนี้
เพราะอยู่ด้วยกันเพิ่งได้ยินเหรอ
ไม่ไม่ไม่สนใจขนาดนั้นไง ไม่ได้อยู่ในสมองไงตอนนี้นะ
อ๋อไม่ใช่คนสำคัญเนาะ
เออเขาจะได้เอาแมวมาผูกไว้ทุกวันไง
อยู่เต็นท์เนาะ
เห็นพ่อแกได้ก็ดีใจแล้วล่ะ
เออพยานบาปกันแล้วแต่
โอ้ยเครื่องบาปเครื่องคืนหอด
เอาพัดลมขึ้นน้ำเนี่ยนะ มันถือได้บีเพิ่นนี่ถือกินบิโอ้มันบังกล้องเจ้าดิเจ้าเอากล้องมาไปดีตัว
แมน อันนี้ก็ห่างสมประกอบปันกูเลยเถอะ
มันชิมมึง
เฮ้ยผักข้าวหลามข้าวผัดนี่ต้องปรุงน้ำไปอีกเยอะเอาวางให้แม่บอกว่าน้ำเมิดน้ำจะมาชอบเขา
อย่างอย่างหนารถเขา
เอาบอกเออลืมมาหนาแบบพลายหลาย
เพื่อน้ำมันได้นำไปรถสองสามขวดกอง
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามีโรงกันน้ำ
ฮะ
เจ็ดพันเต็มถังพอดีท่านพี่
มีโรงกันน้ำ อ๋อผลิตผลิตน้ำค่ะ
เดี๋ยว อันนี้หนังว่าเหรอ
บ้านฉันไหม
อ๋อ
โอ้
บ้านเจ๊กุ้ง
หมอนหมอนเปิดเปิดให้น้องเนี่ย
เป๊ะเลยอ่ะ
เปิดน้อย
มันมีกูจะมันไม่ได้เปลี่ยนชั่วโมงละ
เรามีความสามารถ แถวฮักซะเนาะ
มันโซเชียลอยู่ที่แบบ
แถวฮักถึงไปลองไม่อย่างยิ้มให้กระเจ้าว่า
เด้พอนนเด็กแถวหัก
ทำไมน้องหน้าปูจังอีกล่ะแถวฮักประกล้ายิ้มเนี่ย
เจ๊กุ้งไม่เข้าใจว่าฝั่งนี้แดนเซอร์จะขึ้นเวทีได้ถ้าไม่ตัดอะไร
อะไร
ต้นไม้ไหม
ยางเพียกเอาแล้ว
มันเพียบก็ได้แต่ตกไม่ดีหรอก
พ่อ พ่ออาชิตะแดนเซอร์สาวน้อยคืออันดับหนึ่ง
อืม
เรามันบังตู้ลำโพงกันสิเนี่ย
เรื่องการทำลายล้าง
จริง ๆ
บังตู้ลำโพงกันสิ
แมน
แดนเซอร์สาวน้อยคืออันดับหนึ่งต่อให้แคบขนาดไหนมันมุดได้
หัวเขาดิ
มันดำทำเองเนี่ย
เชื่อหนู
โอ้โห
พ่อรอดูก็แล้วกัน พ่อจับพ่อไม่ได้ไปอันนี้
อยู่อันเนี้ยเนาะ
อ่า เรากับแหงร้อยสาม
เออ ห้างค่ะ
พ่อยังไม่เห็นนะ ช่องเดียวอะ
กินไว้เถอะลูก
ช่องนั่งร้านช่องเดียวมันสามารถมุดกันแล้วก็สับกันได้
เป็นยังไง
แลนแลนสองคนสวนกัน
แลนโซโกโซกันด้วยช่องอะ
ว่าแม่นแต่นางหลันอย่างเดียวได้พอมีโครง
มีโค้งคาบ
ฮะ
มีคานด้วยอ่ะ
หัวด้วย แต่มันทำได้
อันนี้เจ้าเห็นยังตรงเนี้ย
โอ้เห็นแล้ว นี่แหละแดนเซอร์สาวน้อยคือ
ไปว่า ไปเห็นยัง ครับ
number one
เจ้าหัว
ไม่ ถ้ามันออกตรงนั้นไม่ได้ มันก็หาทางออกทางอื่น
มันอยู่อย่างนี้แล้วมันเป็นพุ่มอย่างนี้
นี่เดี๋ยวมันก็มาขึ้นนี่
เชื่อเชื่อพ่อเชื่อหนู
อืม
แดนเซอร์สาวน้อยคืออันดับหนึ่งไม่ต้องห่วง เรื่องการพลิกแพลงอะ <laughs> ออกข้างก็ได้ไม่เป็นไรลูกออกกลางแม่งเลย
ส้มตำแซ่บ
แก้ว
จริง
เอาหมู
โทษไหนวะ
เลี้ยงอย่างไร
พอแล้วไปงี้กว่า.